เองเลยสิเองเลย เองเลย ไม่เกี่ยวเองเลยลูกไหนไม่เกี่ยวเองเลย แล้วมันจะผ่านทั้งหมดแหละ
这样它会过一切
นิ่งกันมันก็จะไม่เกี่ยวกับนิ่งไปเองลูกเฉยก็ไม่เกี่ยวกับเฉยไปเอง
呆着
ตื่นก็จะไม่เกี่ยวกับตื่นไปเองรู้ไหม
不发
โพล่งก็จะไม่เกี่ยวกับโพล่งไปเอง
的无关于空无关，
จะปิดจะเปิดก็อย่างไรมันก็จะไม่เกี่ยวไปเองเลยอินทรีย์อายตนะเนี่ย
关就是身心意识。
จะรู้ไม่รู้กันอย่างไรมันก็จะไม่เกี่ยวไปเองเลยนะ นี่สรุปเนื้อหาตรัสรู้พร้อมกันให้อยู่แล้วลูก ตรัสรู้พร้อมคือมันตัดพร้อมกันหมดทุกลักษณะ
互化
ทุกลักษณะแห่งความหลงทุกลักษณะแห่งสมุทัย
物特别
มันตัดพร้อมกันทุกอย่าง
所有一切共同断除。
มันที่คัดเอาแล้ว นิ่งมันจะไม่เกี่ยวกับนิ่งได้อย่างไรเฉยมันจะไม่เกี่ยวกับเฉยได้อย่างไรแช่มันจะไม่เกี่ยวกับแช่ได้อย่างไรเล่า
关于呆沉静如何
รู้มันจะไม่เกี่ยวกับรู้ได้อย่างไรเห็นจะไม่เกี่ยวกับเห็นได้อย่างไร
见如何无关于见呢？
ถ้าจะตามไปไม่เกี่ยวสิ่งนี้สิ่งนั้นมากมายร้อยแปดพันประการ
太多太
มันไหวไหม
各样的分别去点这点那，无关于这，无关于那，那受得了吗？
อันนี้ตัดที่ต้นขั้วให้อยู่แล้วไงลูกไม่เกี่ยวก็ในไม่เกี่ยวเองเลยในไม่เกี่ยวเองเลย
从头处的无关于无关之身与无关。
รูปมันก็ไม่เกี่ยวกับรูปไปเอง
相不出发于自相无关。
นามไม่เกี่ยวกับนามไปเองจิตไม่เกี่ยวกับจิตไปเองกายไม่เกี่ยวกับกายไปเองจิตไม่เกี่ยวกับจิตไปเอง
无关身不发生身，
จะรู้ไม่รู้มันก็จะไม่เกี่ยวไปเอง
知或不知。
นี่สรุปเนื้อหาของการตรัสรู้ให้แบบ สุดสั้นสั้นสุดแล้ว
这是那种最短，但是不是短这种总结。
เองเลยเองเลย ไอ้นั่นไม่เกี่ยวเนี่ย
与无关。
ไม่เกี่ยวเนี่ย ไหนไม่เกี่ยวเนี่ยเองเลย
与无关之身。
ไม่ได้ให้เอาไม่เกี่ยวไปคอยไม่เกี่ยวกับอะไร
没有不关于
ไม่เกี่ยวก็ในไม่เกี่ยวเองเลย ไม่ใช่ให้เอาตัดเนี่ยไปตัดอะไร
拿那个
ตัดกันนี่ตัดเองเลยลูก
解自身
หมดภาระมันจะได้หมดภาระเรื่องมรรคเรื่องอริยมรรค
结束
อะไร
的众生的果位上的这些负担。
มันเป็นการจบกิจมันเป็นการจบตัวหลงปฏิบัติซะเอง
结束修持自身。
ไม่เกี่ยวกันในไม่เกี่ยวเองเลยเนี่ยลูกมันเป็นการจบกิจและจบตัวหลงปฏิบัติซะเอง
修持。
จบตัวหลงไปคอยไม่เกี่ยวนั่นแหละ จบตัวหลงไปคอยเกี่ยวจบตัวหลงไปคอยไม่เกี่ยวนั่นแหละ
你去观或不观这个名字。
อย่าให้มันเยินเยอะ
不要拖拉。
เหมือนกับสวิตช์ไฟร้อยหลอดพันหลอดร้อยสวิตช์พันสวิตช์หมื่นสวิตช์
100
แสนสวิตช์ล้าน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 สวิตช์
1万亿的这个光网，
ไปตามไล่ ปิดสวิตช์
你去就是一个一个一盏一盏灯的，
ไหวไหมล่ะ
你受得了吗？
อย่าให้มันเยินเย่อไปซะเองลูก
不要让其拖延，
คัดเอาเลย
你就断除。
จะไปตามไม่สิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งโน้นจะไปคอยไม่เกี่ยวกับสิ่งนี้สิ่ง นั้นสิ่งไหนหรือว่าอะไรๆมากมายมหาศาลเนี่ยไหวไหม
千千万万数不尽的，受得了？
เพราะไปหลงไปคอยไม่เกี่ยวนั่นแหละ
就是为了
ไม่เกี่ยวแบบหลงไง
关无关
มัวแต่เอาไม่เกี่ยวไปคอยไม่เกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไปไม่เกี่ยวแบบหลงไม่เกี่ยว
与你去无关，
ทรมานเนี่ย
那是很难受的。
ไม่เกี่ยวก็ในไม่เกี่ยวเองเลยลูก มันตัดให้หมดแล้ว
全部都会帮助切断
ความหลงทุกอย่างทุกเรื่องทุกประเภทมันตัดให้หมด โมหะตัณหาอุปาทานในลักษณะต่างๆยุติหมด
各式各样的全部都会帮助停
ตัดให้ทั้งหมด
全部可以帮助切断，
แต่ไม่ใช่ไปตัดมัน
但是不是去切断它，
ตัดในตัดเองเลยตัดตัวตัดเองเลยตัดกันในตัดเองเลยไม่ใช่ไปตัดมัน
切断不是去剪它。
ไม่ใช่ไปละมันละก็ในละเองเลย
化解。
ในไม่เกี่ยวเองเลยนะลูกมันจบทั้งหมด
它结束一切。
แล้วไม่ไปหลงทำให้มันเยินเย่อไปซะเอง
去操作，不要它去连续波拉。
อย่าไปให้มันยุ่งยากไปซะเองอย่าให้มันไปยุ่งเหยิงไปซะเองอย่าให้อ้อมค้อมไปซะเอง
那么绕。
แล้วก็มันเหมือนกันไปทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะได้เป็นการโปรด
连在上面为规划，
ในไม่เกี่ยวเองเลยเนี่ย
关本身
หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันเลย
一切正
ตรัสรู้และการโปรดพร้อมกันไป
说和对话一起。
ตื่นมันก็จะไม่เกี่ยวกับตื่นเองไปด้วยเลยโพล่งมันก็จะไม่เกี่ยวกับโพล่งเองไปด้วยเลย
动的
นิ่งมันก็จะไม่เกี่ยวกับนิ่งเองไปด้วยเลยเฉยมันก็จะไม่เกี่ยวกับเฉยเองไปด้วยเลย
关无关，
มีจิตไม่มีจิตมันก็จะไม่เกี่ยวไปเลยลูกนะ
它会切到
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวเองเลย
无关本身，
มันจะไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง
关也无关。
อย่าไปอ้อม
不要绕，
ไปหลงเจริญแบบนั้นแบบนี้อ้อมไปหมด
那样都不要。
หลงย่นเย่อไปซะเองหลงทำให้มันยุ่งให้มันยากไปซะเองมัวแต่หลงทำให้มันยากให้มันยุ่งไปซะเอง มันไม่ใช่เอาตัดไปค่อยตัดตัดกันในตัดเองเลย
去剪，是剪那么一点本身。
ตัดก็ไม่เกี่ยวก็ตัดเองเลยนั่นแหละลูก
苦情本身。
เรียกว่าตัดกันในตัดเองตัดไม่เกี่ยวก็ตัดเองเลย ฟังเรื่องตัดแล้วมันจะคลุมเครือ
听力的剪
บัญญัติแต่หนไหน
就是有点
ฟังให้มันสอดคล้องในยุคปัจจุบัน
你要听力的
ไม่เกี่ยวกันในไม่เกี่ยวเองเลยนั่นแหละ
言语
ทั้งหมดของเนื้อหาที่ตัดสรู้ตามตัดตามแล้ว
这就是全部的跟着断除跟着习惯的内容。
มันจะทั้งหมดของความที่ไม่เข้าไปหลงไปซะเองมันจะทั้งหมดของความที่ไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปติดไปซะเอง
关的
เองเลย
挖掘的不进去执着，自动自发，
สรุปจบยุติสมุทัยทุกอย่างสรุปจบยุติสมุทัยทุกลักษณะเองเลย
各种类型的苦因，
มันจะไม่เป็นสมุทัยไปเองเลย
自发的不为苦因。
นี่แหละเขาจะตัดให้ทั้งหมดแหละสรุป ยุติให้ทั้งหมดแหละความกระสับกระส่ายความดิ้นรนความทุรนทุราย
那些挣扎，那些
ทุกอย่างอะไรลูก
烦乱的所有
ของความเป็นสมุทัยของความเป็นเหตุเป็นทุกข์ไปซะเองนั้นน่ะเขาจะยุติให้ทั้งหมด
全部都是刚刚
ไม่อย่างนั้นไม่เรียกว่าตรัสรู้พร้อม
要不然的话，
มันตัดพร้อมกัน
这样子
ตัดพร้อมกันนั้นมันตัดอย่างไรเล่า
正常全部这样子剪刀是怎样子？
ก็ตัดกันในตัดเองเลย
剪的
ไม่ใช่ไปตัดอะไร
不是去剪什么？
มันจะไม่เป็นทั้งตัวตัดตัวติดแหละ
它既不剪也不去抓。
เองเลย ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยอย่างนี้ ไม่ก็ในไม่เองเลย นั่นแหละตัดที่มันไม่เกี่ยวกับตัดละ
跟那种深浅无关，
ตัดกันในตัดเองละ
也能显
ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลย
无关，
ตัดที่ไม่เกี่ยวกับตัดเอง
深浅之间无关的。
เนี่ยแม้ตื่นอยู่อย่างเนี้ยมันก็จะไม่เกี่ยวกับตื่นไปเองด้วยเลย
无关是跟选择的无关，
ไม่เกี่ยวก็ในไม่เกี่ยวเองเลยเนี่ย
无关本身，
ไม่เกี่ยวที่ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยวเองเลยเนี่ย
无关
ที่มันไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยวเองเลยเนี่ย
是什么无关本身。
แม้ตื่นอยู่มันก็ไม่เกี่ยวกับตื่นไปด้วยเองแม้โพร่งอยู่มันก็ไม่เกี่ยวกับโพร่งไปด้วยเอง
在
มันจะเองเลยทั้งหมดนั่นแหละ
所有一切跟自动知道。
ไม่เห็นอยู่มันก็จะไม่เกี่ยวกับเห็นไปด้วยเองเลย
也跟所见无关。
แม้รู้อยู่มันก็จะไม่เกี่ยวกับรู้ไปด้วยเองเลย
也跟所知无关。
ที่ไหนไม่เกี่ยวเองเลยเนี่ย เองเลยเนี่ย ไม่ก็เองเลยไม่เกี่ยวก็เองเลย
是不复之身，无关即是即无关之身。
มันจะปลดล็อกแห่งอุปทานให้ทั้งหมดเองทุกอย่างทุกเรื่องไปทุกสิ่งทุกอย่างไป
欲望各种枷锁。
มันจะปลดเปลื้องการพัฒนาการแห่งโมหะตัณหาในสรรพสิ่งทั้งหลายไปเอง โมหะตัณหาที่มันพัฒนาการกับสรรพสิ่งที่มันพันธนาการกับสรรพสิ่งเนี่ย นั่นแหละ มันจะปลดเปลื้องทั้งหมดทั้งมวลไปเอง เองนี่แหละ ไม่เกี่ยวกันไหนไม่เกี่ยวเองเลยนั่นแหละ
无关本身。
อย่าไปเยินเย่ออย่าไปอ้อมค้อม
不要绕，
อย่าไปเรื่องมากไปซะเอง
不故意找事，
อย่าไปมัวแต่วิถี อย่าไปมัวแต่วิธีการ
道路，
อย่าไปมัวแต่ดำเนินการปฏิบัติการ
道做出实际。
ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสมุทัยทั้งนั้นสมุทัยและผลแห่งสมุทัยทั้งนั้น
全都是苦因，也是苦因的结果。
พอเริ่มขึ้นมาก็เป็นสมุทัยทันที
是当自己
ผลที่ตามมาก็ผลสมุทัยนั่นเอง
就是报应，苦因的
ไอ้ปริยัติไอ้ปฏิบัติไอ้ปฏิเวทนั่นน่ะสมุทัยและผลสมุทัยทั้งนั้น
全都是苦因和
พอเริ่มกับตัณหาเรียบร้อยโมหะเรียบร้อยตัณหาเรียบร้อยไปแล้ว
欲望变成一的发展历史，
อย่าไปมัวแต่เยินเย่อยืดเยื้อ
绕
อย่าไปมากด้วยวิถีการ
太多的点
อย่ามัวแต่ไปหลงดำเนินการปฏิบัติการอยู่มันเป็นสมุทัยทั้งหมด
那些全
เป็นเหตุทั้งหมด
是所有一切的因。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเหตุไม่เกี่ยวกับผล
无关的，跟果无关，
ตรงๆต่อนิพพานเลย
跟涅槃一致的、直接的。
นิพพานไม่ใช่เป็นผลของสิ่งใดๆ
涅槃它不是任何的那个果报果实。
นิพพานเองยังไม่ใช่นิพพานเองเลยขนาดนิพพานก็ยังไม่ใช่นิพพานเองเลยแล้วจะให้นิพพานไปเป็นผลของอะไร
那你要让涅槃作为什么样的成就果实呢？
ไม่เกี่ยวกันในไม่เกี่ยวเองเลยอย่าไปเรื่องมาก
无关本身，
อย่าไปมากจิตอย่าไปจิตมาก
不要太多念，不要太多。
ไม่ก็ในไม่เองเลยไม่เกี่ยวกันในไม่เกี่ยวเองเลย
无关本身，
ไม่เกี่ยวที่ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยวเองไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่เอง
不也不是什么在不的本身里。
แล้วก็พร้อมกันไปกับสังสวัสดิ์นั่นแหละมันจะได้ล้างพร้อมกันไปจบช่วยพร้อมกันไป
共同清
มันเหมือนกันไป
都一样，
ในไม่เกี่ยวเองเลยมันเหมือนกันไป
一样的。
ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยวเองเลยไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยวเองเลยมันเหมือนกันไป
是什么都一样。
มันจะได้ดับล้างช่วยกันไปว่างล้างช่วยกันไป
人间生
ทุกอย่างก็ปรับไปสู่การโปรดทั้งหมด
全部都转化为对话。
ไม่มันไม่ใช่ไม่อยู่แล้ว
不，
ไม่กว่านี้ไม่เองเลยเนี่ยมันไม่ใช่อะไรอยู่แล้ว
它本来就不是什么。
ไม่เองก็ไม่ใช่ไม่อยู่แล้วไม่เกี่ยวเองก็ไม่ใช่อะไรนี่ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
无关，它本身就不是。
ดังนั้นไม่ก็นี่ไม่เองเลย มันก็ไม่ใช่อะไรอยู่แล้ว อย่ามัวแต่เรื่องมากอย่ามัวแต่วกวนอย่ามัวแต่สารวน อย่ามัวแต่วน
事多多事。
ให้มันฉับพลัน ไหนไม่เกี่ยวเองเลยให้มัน
关本身。
เรื่อยๆนี่ไม่เองเลยก็เรื่อยๆ อย่ามัวแต่มากจิตอย่ามัวแต่มากขนาดจิต อย่ามัวแต่บูรณาการจิตอย่ามัวแต่ปรุงแต่งจิต
要装扮，
อย่ามัวแต่จิตปรุงแต่ง อย่ามัวแต่ตรงจิต
不要执着，
อย่ามัวแต่อะไรกับจิต
不要执着什么
อย่ามัวแต่อะไรกับอะไร
对着什么和什么的，
ไหนไม่เกี่ยวเองเลยไม่เกี่ยวกันไหนไม่เกี่ยวเองเลย
无关自身。
มันจะได้ล้างทั้งหมดไอ้ที่อะไรกับอะไรหรืออะไรในอะไรน่ะมันจะล้างไปเองเลย โมหะหลายสายยาว ตัณหาหลายสายยาว อุปทานหลายสายยาว หมดสั้นหมดยาว